โอ้โห นี่มันแสดงละครเลยนะเนี่ย FC นะ เออ คือเรื่องพวกนี้ พูดง่ายๆอ่ะ มันต้องคุยกับญาติพี่น้องนะ จะคุยปรับทุกข์ปรับอะไรต้องคุยกับญาติพี่น้อง ไม่ใช่คุยกับคนอื่น เออ มันหมายความว่ายังไงถ้าคุยแบบนี้ เออ หมายความว่าไง ก็จะให้เขาช่วยไง ให้เขาเห็นอกเห็นใจไง นี่คือในลักษณะนี้เลย โอ้โห FC มิด มิดเลย FC มิด <laughs> มันเป็นคิดอย่างอื่นไม่ได้อะคิดอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ คิดอย่างเดียวก็คือมิด แน่ๆ โอ้โห นะ FC นะ บอกเนี่ย โอ้โหจำเป็นมาก มีค่าใช้จ่ายเอ่อตรงนู้นตรงนี้เนี่ย ไปดูบ้าน ไปดูนู่น ไปดูนี่ ไปดูเขาทำเอ่อสองอาทิตย์สามอาทิตย์ไม่ได้ขายของเลย โอ้ยลำบาก ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมา โอ้โห ฟังเขาพูดเราน้ำตาเราซึมเลยนะ FC นะ โอ้โหสงสารนะครับ น้ำตาซึมเลยนะ เออ สงสารแทนเขา <laughs> สงสารคนที่ให้ ไม่ใช่อะไรหรอกเออ สงสารคนที่ให้ โอ้โห เขาไปพลาดได้ยังไง เออ เขาไปพลาดอย่างนั้นได้ยังไง FC ไม่น่าพลาด ไม่รู้เหรอคำพูดของเขา แล้วก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคือเบ็ด เขาเบ็ดมาล่อนะครับ ติดเบ็ดที่จะเหลือเหรอ FC เออ ติดเบ็ด เรียบร้อย เออ แล้วก็ค่าค่าอะไรไอ้ ไอ้เคสแรกอะนะเคสแรกอะ ค่านู่นค่านี่ไปก็แสนหนึ่งแล้วเขาว่างั้น โอ้โหเป็นไง แสนที่ไหนนะครับ เสียไม่กี่ตังค์นะที่เรารู้มานะ FC เออ เสียไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งแสนนะ นะมีการต่อรองมีการอะไรกัน โอ้โหแล้วก็ไปขอ เอ่อ ไปขอผ่อนนะครับ ไปขอไอ้ อนุโลมเขาก็เห็นอกเห็นใจ เพราะว่า เออได้มาน้อย เออ ไม่ไม่ค่อยมีตังค์นะเขาก็ช่วยไป เออเสียค่าปรับไม่เท่าไหร่ เออ แต่ไปพูดกับ FC บอกเป็นแสน โอ้โห เป็นไงค่าส่วนต่างเป็นไง เออ กินส่วนต่างอีก นะ <laughs> โอ้ย FC นะ โอ้ แสดงว่า FC เขาเนี่ยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเขาคงจะไม่ได้ดูไลฟ์ไม่ได้ดูอะไรเลยหรือเปล่า หรือยังไง เออเขาไม่รู้เลยเหรอเรื่องราวต่างๆเขาน่าจะรู้นะ เออเขาน่าจะรู้ว่า เอ้ยเขาขยับตัวไปยังไงเป็นแบบไหนนะครับ โอ้โห FC เออเขาพูดเขาพูดในไลฟ์เป็นยังไง ถูกไหมล่ะ เออ แล้วหลังบ้านพูดยังไง โอ้โห หลังบ้านนี่ไม่ไม่ต้องพูดถึงนะ ออดอ้อนสุดๆ เออ คุณอาจจะไม่ได้ขอโดยตรงนะ แต่การพูดอย่างเงี้ย มันเหมือนขอเลยล่ะ FC เหมือนขอเลย เออพูดให้เขา พูดให้เขาสงสาร พูดให้เขาเห็นอกเห็นใจ พูดแต่เรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเลย เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย เออ คือเราฟังออกนะในการพูดในการคอมเมนต์ในการคุยกัน เขาจะคุยแต่เรื่องนี้เลย ว่าเนี่ยลำบากโอ้โหต้องเอ่อขายก็ไม่ได้เดี๋ยวต้องมีคดีความเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกเขาว่างั้นต้องใช้จ่าย เออ เนี่ย ลำบากหาเงินก็ไม่ได้ช่วงนี้ก็คือต้องไปดู อ่าช่างเขานะครับ ไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ได้ขายไม่อะไรโอ้โหก็พูดนะ <laughs> แล้วเขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย อ่าเรื่องคดงคดีทั้งหมดหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่ามีคนก็มีคนอ่าสนับสนุนให้เอ่อให้สู้ เอ่อเราก็เห็นแล้วตรงนี้อ่ะ FC นะเขาบอกว่าให้สู้อ้าวเราก็เห็นที่ว่าเอ้าแสดงว่า อ่าคุณไม่ได้ออกเลยสักบาทนะไม่ว่าคดีไหนนะเขาจะมีคนสนับสนุนให้ตลอดนี่ไงที่เราเราคาดคะเนเราพูดกันมามันก็คือตามนี้เลย เออตามที่เขาพูดเลยเขาบอกว่ามีคนสนับสนุนมี FC สนับสนุนให้อ่า ให้ทำพวกนี้ก็คือ จะโอนให้ ให้สู้อ่าคดีนู้นคดีนี้ก็คือให้ไปตลอดอ่ะให้มีค่าใช้จ่ายอ่าเท่าไหร่ตรงนู้นเท่าไหร่ตรงนี้เออ เขาถึงไม่แคร์ไงว่าจะมีเท่าไหร่เขาก็สู้สู้ทุกคดีเพราะอะไรก็มีคนสนับสนุนข้างหลังเนาะ ไม่ต้องจ่ายคือมีเสียเวลาแค่เดินเดินทางเฉยๆเนี่ยค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันเขาก็ออกให้หมด โอ้มันทำไมสบายแท้ <laughs> แอดบอกแล้วถ้าเกิดเขาเจอแล้วเขาออกอยู่คนเดียวนะออกอยู่ ออกเองนะ แค่คดีเดียวจบเลยเคสเดียวนี้เรียบร้อย เออไปไม่เป็นเลยนะ แต่ตอนนี้เขากล้าทำกล้าพูดกล้าทำเพราะอะไรอ่ะก็เพราะมีคนหนุนหลังไง นี่ไง เออหลักการของมันง่ายๆเลยดูคำพูดเขาก็รู้แล้วเขาจะออดอ้อนเก่งด้วยนะ FC ออดอ้อนเก่งด้วยนะ เอออ่า อ่านแล้วนะครับอ่านแล้วคุยแล้วอ่านแล้วเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมแชร์นะเออก๊อปให้ให้พี่คนนั้นเขาหน่อยนะ <laughs> พี่คนนั้นเขาจะได้สงสารหน่อยนะครับนะเออจะได้ร่วมๆกันเออ เห็นไหม โอ้มันก็แน่นอนเหมือนกันนะคือต้องการให้เขาเห็นนะครับ เออให้เขาเห็นว่า อ่าหลายๆไปส่งไปหลายๆคนเนี่ยคือ ส่งก๊อปแล้วก็กระจายไปหลายคนเนี่ยคนอื่นเขาจะได้ช่วยเหลือไง อ่าคนอื่นเขาจะ ก็คิดว่าคงจะไม่เคสเดียวนะคงจะหลายเคสที่โดนก็คงหลายเคสอ่ะ เออคนนู้นมั่งคนนี้มั่งคนมีมั่งไม่มีมั่งก็เฉลี่ยกันไปใช่ไหมแต่คนที่มีเยอะก็ให้เยอะหน่อย เออขนาดแค่เขาพูดแค่นั้นอ่ะปลอบใจมา สามพัน FC นะแค่ปลอบใจนะ เออ ปลอบใจมา สามพัน FC โอ้ยตายแล้ว เออ มันก็ไม่ไหวเลย FC เห็นแล้วก็มันใช่เลยล่ะ FC อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า คุณมีเจตนาไม่ดีนะ เอ็นบอกได้เลยนะ อย่างเงี้ยก็คือคอมเมนต์ไปพูดแบบเนี้ย และลักษณะเนี้ยทำให้เขาเกิดความ อ่า สงสาร เอ่อ เกิดความสงสาร เกิดการว่า เอ่อ อยากจะได้ของเขาอะ คือคุณไม่ได้พูดเรื่องธรรมดาสเปเหระถูกไหมล่ะ ไม่ได้คุยแบบนั้น เอ่อ แต่คุยว่าเนี่ย เอ่อ บ้านฉันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เอ่อ ไม่ได้ขายของเลย แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอีลุงตุงนางไปหมด มีค่านู่นค่านี่นะครับ เออ เดี๋ยวต้องไปจ่ายตรงนู้นตรงนี้ เออ ตรงนี้สองหมื่น ตรงนั้นสามหมื่นเนี่ย เออ ยังเงินมีอยู่นะ แต่ว่าต้องเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น เขาว่างั้น เออ คือพูดเหมือน เหมือนยังไง เหมือนจะให้เขาเนี่ย support มาให้อีก ไม่พอ เขาก็เห็นใจนะ ก็เห็นใจก็เอา เอาไปสาม <laughs> เออ เอาเคสนี้ใช่ไหม เออ งานคดีนี้เอา เอาไปอีกสี่ ทำไมเขาถึงไม่กลัว ทำไมอ่ะ FC ทำไมเขาโดนคดีเขาทำไมถึงไม่กลัว ก็เพราะว่า อ่า เขาได้จากตรงนี้ด้วยไง ส่วนต่างไง อ่า สมมุติว่าจ่าย สมมติว่าเคสนี้รวมทั้งหมดเนี่ย ยอดเนี่ย อาจจะจ่ายไปสามใช่ไหม เออ แต่ขอเผื่อไว้สักห้า อ่า ขอ อ่า ค่าเดินทางเนี่ย เผื่อไว้สักห้าหกอย่างเงี้ย เห็นไหม มันได้ตรงนี้ด้วยไง FC เออ เขาก็ไม่ได้มายอะไรไง ถูกไหม เออ เขาก็เฉยๆ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็สู้เต็มที่ทุกงานนะ ใช่ ยกแม่น้ำตั้งห้าทั้งสิบเลยล่ะ เอามาพูด เอามาอธิบายให้ฟัง เราเห็นแล้วก็ เอ้า จริงๆเรื่องพวกนี้อ่ะ เราเป็นเราเป็นแอดเนี่ย แอดก็ไม่กล้าไปบอกนะ เออ เอาจริงๆนะ แอดเนี่ยไม่มีตังค์เนี่ย แอดก็ไม่กล้าไปพูดแบบนี้นะ เออ หลังบ้านเนี่ย แอดมีหลัง ถามว่ามีหลังบ้านกับ FC ไหมมี อ่า มีเพราะ มี แต่แอดก็ไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้นะ มีแต่ส่งสติกเกอร์ให้กัน <laughs> เออ มีเป็นเพื่อนกันก็จะส่งสติกเกอร์ให้กันอย่างเดียวนะ เออ สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันอาทิตย์ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ บางทีก็ทักทาย FC ก็เออมาเล่านู่นเล่านิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่เคย ไม่เคยมาเล่าแบบนี้ โอ้ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าแก๊งสแกมเมอร์อีก FC ยิ่งกว่าเลย โอ้รายละเอียดเรื่องเงินทั้งนั้นเลย เรื่องเงินเงินทองทองนะ เรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวทั้งนั้นเลย เออ แล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะคุยให้ อ่า พี่เลี้ยงฟังหรอก เดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อ เครียดนะครับ ตามหลักหนูก็เครียดอยู่แล้ว วันๆนึงเนี่ย เอ่อ จะยิ้มได้สักครั้งก็ยังแย่เขาว่างั้น เออ จะยิ้ม โอ้โห เห็นไลฟ์แต่ละครั้งในหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก เออ เห็นไหม เออ นั่นมันฝืนนะ FC นั่นเขาฝืนนะ ที่เขาหัวเราะน่ะ ที่เราเห็นเห็นกันน่ะ ไม่ใช่ของจริงนะ เออ ไม่ใช่ไอ้ ไม่ใช่หัวเราะออกมาจากใจนะ ไม่ได้เบิกบานนะ เออ อันนั้นฝืนนะครับ ฝืน อ่า เห็นไหม เออ ในใจเขาเครียด เขาบอกเขาเครียดมาก เขาว่างั้น เออ เรื่องเงินหาเงินไม่พอ เงินไม่มีนู่นนี่นั่น เห็นไหม เออ คือหลังบ้านน่ะ นะ เขาจะพูดแบบนี้เลย FC เหมือนเหมือน เหมือนเหมือน ไม่ได้ขอแบบตรงๆนะ แต่พูดอ้อมอ้อมมาเกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วถามหน่อย เขาก็ต้องให้ ใช่ไหม เขาบอกโอเค เดี๋ยวคุยกันได้ไหม เออ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเขาบอก อ้าว เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวคุยกันได้ไหม เออ สวัสดีครับผมนะครับ เขาบอกเดี๋ยวคุยกันได้ไหม เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวหาทางออกด้วยกัน อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเขาพูดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวหาทางออกกันเนาะ เออ เขาเห็นเขาสงสารไง นั่นแหละ เป็นจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่าปลาติดเบ็ดแล้ว <laughs> อะ เออ ผู้ใหญ่ใจดีทักมาแบบนี้แสดงว่าปลาติดเบ็ดเรียบร้อย อะ กระชากยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่าเอ็นอย่างแข็ง เอ็นอย่างหนานะครับ เออ อย่างหนาครับ ยังไงก็ ยังไงก็เสียแน่ๆ ถูกไหม เออ นั่นก็หมายความว่า ที่เขาพูดแบบนั้นนะ หมายถึงว่าเขาหลงเข้าทางแล้ว เข้าทางปืนแล้ว <laughs> โอ้โหนะ เออ มีทางเดียวก็คือว่าบล็อกไปเลยนะ เออ ตามตามใช่ไหม บล็อกไปเลย มีทางเดียวก็บล็อกไปเลย มันก็จบไป อืม เขาบอกเขา เขาบอกว่ามีอยู่นิดหน่อย มีอยู่ไม่เยอะ แต่ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้อย่างอื่นที่มันจำเป็นกว่า เขาพูดอย่างนี้ เออ แต่อันถามว่าอันอื่นจำเป็นไหม มันก็จำเป็น เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องราวที่จำเป็นต้องใช้ไง เออ เป็นเรื่องคดุงคดี เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันต้องใช้อยู่แล้วถูกไหม มัน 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 มันเป็นเรื่องที่ต้องบังคับใช้อะ เออ เขาก็พูดแบบนี้ เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เออ เครียดนะครับ เขาบอกเครียดมาก เออ โอ้โห พูดแบบนี้ เหมือนว่าจะตกตุยซะให้ได้เลยนะ <laughs> ไม่มีทางออกอะนะ เออ แต่ดูลักษณะภายนอกแล้ว ไม่เห็นเขา ดูจากไอ้ภาษากายของเขาอะ ไม่เห็นจะมีจะทางออกตรงไหน เขาก็มีแต่ทางออก ไม่เห็นจะเครียดเลย ดูหน้าตาเขาเครียดไหม ไม่มี เออ เขาหัวเราะล้วนทั้งวันนู่นนี่นั่นเห็นไหม ชิวๆ เออ อันเนี้ย แอดบอกเลยเลย ขาเนี้ยเป็น เป็น FC ที่ พูดง่ายๆว่า เป็น F ผู้ใหญ่ใจดีที่ขาใหญ่ อ่า พูดง่ายๆ คือเป็นคนที่สายเปย์ที่เยอะ เยอะ แต่แอดไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า เออ เป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ย อันเนี้ยโดนเยอะมาก แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่อีกนะ โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่ FC เอาอยู่ก็โดนไปเรื่อยๆ เออ คุณเข้าทางเขาแล้วเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์ถอยแล้ว คุณโดนมาเยอะแล้วไง <laughs> เออ จะโดนไปอีกสักหน่อยจะเป็นไรไป ใช่ไหม เขาพูดหลังบ้านอะนะ โอ้โห พูดแบบน่าสงสารมากหลังบ้าน แต่ไม่เหมือนไลฟ์นะ ในไลฟ์ไม่มี เออ ไม่มี ไม่มีคำว่าน่าสงสาร คุยหัวเราะอึกอักอึกอักนะ อ่า ไม่มีอะไร แต่หลังบ้านนี่ โอ้โห พูด พูดแล้วบอกว่าต้อง ต้องแชร์ไปให้คนนู้นด้วยนะ ก๊อป ก๊อปไปให้คนนู้นดูด้วยนะ ให้เขาอ่านบ้าง ก็ว่าให้เขาอ่านด้วย เออ นั่นแหละ นั่นน่ะสิ <laughs> คือใครที่พูดแบบเนี้ย เรารู้อยู่แล้ว ด้วย ด้วยจิตสำนึกของเราเนี่ย เอานะ นะ FC นะ ถ้าใครมาพูดแบบเนี้ย เราแอดจะคิดเลยว่า ไอ้ห่า ไอ้มึงจะเล่นงานกูแน่เลย ถูกไหม ถ้าคนที่ไม่อ่านต่อ ที่ ที่ไม่อ่อนต่อโลก เอาพูดกันตรงๆนะ ไม่ได้ว่าเขานะ ไม่ได้ว่าผู้ใหญ่ใจดีนะ เรา เราพูดกันแบบในแง่มุมแบบเนี้ย ถ้าใครมาพูดให้เราฟังแบบเนี้ย เราคิดจงคิดไว้ได้เลยว่า มึงไม่ยืมเงินกู มึงก็ขอเงินกูแหละ อ่า คิดแค่นี้เลย เออ คิดแบบนี้เลย มึงไม่ยืมเงินกู มึงก็ต้องขอเงินกูแหละ เพราะพูดแต่เรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องจำเป็นต้องใช้นู่นนี่นั่น จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ พูดได้แต่ว่าในลักษณะนี้ แล้ว แล้วเขาก็เคยช่วยเหลือมาอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวคุยกันได้ไหม เออ เดี๋ยวคุยกัน ขอคุยแต่พิมพ์คุยเนี่ยไม่เอา ไม่ ไม่พิมพ์คุยแต่อยากจะคุย เออ เขาบอกตอนนี้เขา เขาไม่ ไม่สะดวกที่จะคุย เออ เพราะว่า อ่า ไอตัวเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้เรื่อง เดี๋ยวเขาจะได้ยิน เออ มันจะไม่ดี ไม่สบายใจนะ <laughs> เขาเลยพิมพ์คุย พิมพ์เนี่ยมันเป็นหลักฐาน FC